แน่เห็นอยู่นะ โน่นนะ เลื้อยอยู่ข้างบนนะ ไม่สังเกตจริงๆไม่ก็ไม่เห็นนะ เขียวฮะเขียวพระอินทร์เลยโน่นนะอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวซูมกันดูหน่อยนี่ ตัวใหญ่นะ งูเขียวแบบนี้ไม่มีพิษนะฮะนะ ก็ เขาจะช่วยในเรื่องของการ ควบคุมเรื่องของ สัตว์ต่างๆนะระบบนิเวศนะไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงเป็นพวก สัตว์ที่ มีปริมาณเยอะนะ พวกกิ้งก่าพวกหนูพวกอะไรเงี้ยนะ นี่แหละ เพื่อนร่วมโลกของเรานะ ดูสายตาของเขา ไม่ต้องกลัวนะถ้าเรารู้จัก งูพวกนี้ละ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ น่ากลัวนะ งูพิษเราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะงูไม่มีพิษเราก็ต้องแยกแยะให้ออก นะไม่ใช่ไปกลัวซะทุกอย่าง โน่นนะตัวยาวๆพาดไปโน่นเห็นไหม ตัวใหญ่เหมือนกันนะโน่น นะ อ่ะ ดูแลกันไปโน่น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 ไปแล้วไปแล้ว เลื้อยไปแล้ว นี่แหละปลูกต้นไม้ก็ต้อง จะมีพวกสัตว์ ต่างๆพวกนี้มาอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่เขาจะสามารถหาอาหารได้นะก็ต้องเข้าใจเขา สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ